ไม่มีแอปแชทเลยสักแอป คงต้องโหลดมาสักอันสินะ ดาวน์โหลดเคเคสมบูรณ์ กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัส ติ้ง อยู่นอกเครือข่ายการให้บริการ อยู่นอกเครือข่ายเหรอ ทำไมขึ้นแบบนี้ล่ะ เกาะนี้ตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่ ลองแอปอื่นบ้าง ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ็น อยู่นอกเขตการประมวลของผลเซิร์ฟเวอร์ ติ้ง โบโบ อยู่นอกเครือข่ายการให้บริการ แอปพลิเคชันแชทและการสื่อสารทั้งหมดไร้ประโยชน์ ฉันควรทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย มีโอ้ยหลานๆจะติดต่อพวกเธอได้ยังไงดี จริงสิ หลานๆเคยเล่นเกมบนเว็บอยู่เกมหนึ่งนี่นา สามารถเพิ่มเพื่อนได้ทั้งยังอัพเลเวลพร้อมเพื่อนได้ด้วย <laughs> เกมรูปแบบหนึ่ง เปิดได้แล้ว แค่เข้าเกมเพิ่มหลานๆเป็นเพื่อน ส่งข้อความให้เขาก็สำเร็จ แกลก ตึก ทำอะไรนะ เบื่อนะ อยากเล่นอินเทอร์เน็ต เบื่อเลย ฉันไม่ดีเองที่ทำตัวเย็นชามาหลายวัน คิดจะทำอะไรนะ <laughs> อย่าเข้ามานะ โมอีหนิง ต่างซื้อ ฉันหมดความอดทนกับเธอแล้ว ฉันใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจเธอ อยากจะให้เธอค่อยๆตกหลุมรักฉัน แต่มันก็ชัดเจนว่าตลอดระยะเวลาที่ให้ไป เธอเอาแต่คิดหาทางหนีไปจากฉัน โมอีหนิง ถ้าวันนี้นายกล้าแตะต้องตัวฉันแล้วก็ฉันจะตายให้ดู ไม่เป็นไร ถึงเธอจะตาย ฉันก็จะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของฉัน นายไม่ใช่คน นายมันไม่ต่างไปจากสัตว์เลยสักนิด ถ้ามันทำให้เธอสบายใจขึ้น จะด่าได้ก็ด่ามาเลย ฟุบ ออกไปนะ ฟุบ ต้องได้รับการอนุญาตจากฉันก่อน เธอถึงจะโดนตัวฉันได้นะ ปล่อยฉันนะ นายไม่ใช่คน นายมันสัตว์เดรัจฉาน ใช่ ฉันมันสัตว์เดรัจฉาน อ๋อย อือ เกวก เอ๊ะ เกวก นายจะปล่อยไปไหม ถ้าได้ร่างกายฉันไป รอเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน ทำไมไม่ตอบโต้แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าตายเพราะรักษาความบริสุทธิ์ ถ้านายต้องการร่างกายฉันก็เอาไปเถอะ มิ่งอุยเคยบอกว่าขอแค่ฉันมีชีวิตรอดความบริสุทธิ์ก็ไม่สำคัญ บัดซบ เวลานี้แล้วสมองเธอนึกถึงแต่เจี้ยนมิ่งอุย ไอ้เหี้ยเอ้ย ถึงเธอจะพูดแบบนั้น ฉันก็ไม่ใจอ่อน ขอโทษที่แม่ไม่สามารถปกป้องลูกได้ โอ๊ยปวดท้อง ลูกลูกลูกของฉัน ลูกเหรอ เธอท้องเหรอ เอาเรื่องลูกมาใช้ได้ผลด้วย แต่โชคดีที่เขาไม่ถึงกับเสียสติไป ต่อไปเขาน่าจะพาฉันไปโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ พอไปถึงโรงพยาบาลก็หาทางหนีกันต่อไป เรียกหมอมา เกิดอะไรขึ้นครับคุณชาย เธอท้องอยู่แล้วปวดท้องรีบเช็คเร็ว ที่นี่มีหมอประจำอยู่ ทำไงดีล่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะหมอ อะไรครับ ฉันเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ถูกมั่วอี้หนิงลักพาตัวมา ฉันโกหกว่าเขาว่าท้องเพื่อปกป้องตัวเอง มัน ได้โปรดช่วยฉันโกหกเขาว่าฉันท้อง ไม่งั้นเขาไม่ยอมแน่ คุณนายครับ คุณท้องประมาณหนึ่งเดือนแล้วจริงๆนะครับ อะฮะ ฉันทำผิดไปหรือเปล่า คุณไม่ผิดเพียงแต่สิ่งที่คุณทำเพื่อเธอไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ งั้นมันก็ผิด เธอต้องเกลียดฉันมากแน่ๆ ฉันไม่เคยสนใจว่าคนอื่นจะเกลียดฉัน แต่ทำไมครั้งนี้ถึงเจ็บปวดแบบนี้นะ คุณชาย คุณนายเธอ ฉันเอาชีวิตแก เออ คุณนายตกใจล้มลงบนเตียง ถึงได้ปวดท้อง พยายามอย่าให้เธอได้รับกระทบกระเทือนอีกนะครับ พวกเขาไม่เป็นไรครับ แม่และเด็กปลอดภัยดี โชคดีที่เด็กแข็งแรง ผมจ่ายยาให้คุณนายแล้ว เธอหลับไปแล้วล่ะครับ โชคดีที่แผนไม่แตก บักบักบัก ฉันมีลูกแล้วล่ะเจ้าหนู อยากบอกเจนมิอุยทันทีจัง ไม่รู้ว่าเขาจะแสดงสีหน้ายังไงพอรู้ข่าวนี้ วันต่อมา ให้ฉันเหรอ คุณใจกลัวคุณเหงา ขอบคุณนะ จริงๆ อีโม่หนิงไม่รู้ว่าจะรักใครสักคนยังไง อืม แต่คุณสตีเฟนร่ำรวยและมีชื่อเสียงมากเกินไป มีทั้งคนโลภ ขี้อิจฉา โจรที่จ้องทำร้าย และคู่แข่งอีกมากมายนับไม่ถ้วน ในฐานะที่เป็นลูกชายของเขา อีโม่หนิงจึงตกเป็นเป้าหมายของคนหลายกลุ่ม เคยถูกลักพาตัวไปหลายครั้งตั้งแต่ยังเด็ก บอดี้การ์ดมากมายต้องสังเวยชีวิตเท่าไหร่ ดังนั้นก็จึงเคยชินกับการเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป อะไรที่เขาต้องการต้องได้มาด้วยตัวเอง หลิงปิง อืม ทุกคนน่ะมีมุมน่าสงสาร แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะทำร้ายคนอื่นนะ เธอเข้าใจยอมรับได้รักเขาแบบนี้ ฉันชื่นชมเธอ แต่ฉันทำไม่ได้ เอ่อ ขอโทษที่มารบกวน ในที่สุด ฉันต้องทิ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไว้ ห้องทำงานพิเศษ เช่นมีบุญในสำนักงานใหญ่สตีเฟนประเทศวาย ประธาน ท่านไปพักผ่อนเถอะครับ ผมจะแจ้งท่านเป็นคนแรกทันทีที่ได้ข่าว ไม่จำเป็น แต่คุณไม่ได้นอนมาสองสามวันแล้วนะครับ เกรก ผู้จัดการหลู คุณเจี้ยงไม่ได้กินอะไรใช่ไหม ฉันซื้อของกินมาให้เขานิดหน่อย เอ่อ ขอโทษครับประธาน ประธานเจี้ยนฉันซื้อของฝากมาฝาก แต่ไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า ไม่ชอบ เชิญครับผู้จัดการหลู ฉันไม่ไป ประธานเจี้ยนคุณจะทุ่มแรงกายแค่เนี้ย ฉันไม่มีสิทธิ์ยุ่ง แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญในการโปรโมทเจี้ยนอี ผลกำไรของเจี้ยนอีเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โดยตรงต่อตระกูลสตีเฟน ซึ่งฉันไม่สามารถเพิกเฉยได้ ไม่ต้องห่วงผู้จัดการลูก ผมจะไม่ปล่อยผลประโยชน์ของตระกูลสตีเฟนได้รับความเสียหายแม้แต่เสี้ยวเดียว เป็นแบบนั้นก็ดี แต่ฉันจะออกไปหลังจากที่คุณทานมัน ฉันไม่ทานของที่ไม่ชอบ แล้วคุณชอบกินอะไรล่ะคะ แค่ส่งคนไปซื้อมาให้คุณทันทีเลย ผู้หญิงคนที่เจ๊ถางซื้อนั้นหายตัวไป ก็เป็นเวลาประจวบเหมาะกับการที่ฉันจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้พอดี ผมชอบอาหารที่ภรรยาทำ รบกวนผู้จัดการลูกด้วย คุณ คีบลุกไว้ คีบลุกไว้ ยังไงซะ ฉันจะไม่ออกไป ถ้าคุณไม่กิน ผู้จัดการหลูออกไป ก็ทิ้งทุกอย่างที่เธอสัมผัสให้หมดนะ ครับ เจนมิงอุย คริง พ่อแม่ทิ้งข้อความไว้ในเกมให้ผม เกมเกมอะไร ผมส่งเอ็กเขาให้รีบเข้าเก็บสตรีมพังหนึ่งพันหกหกแล้ว เอียด กับรถประกาศสตีเฟน ขอบคุณครับคุณสตีเฟน ต่างซื้อก็เป็นลูกสาวฉันไม่จำเป็นต้องขอบคุณ เตรียมพร้อมแล้วครับคุณเจียน สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย ดำเนินการ ต่างซื้อ คุณเจียน <laughs> อีโมหนิงพาฉันมาที่เกาะส่วนตัว ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามันเป็นประเทศหรือทวีปไหน ไม่ง่ายเลยที่ฉันจะแอบใช้คอมพิวเตอร์ติดต่อคุณ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะรีบไปรับเธอกลับบ้าน ฉันรู้ว่าคุณต้องมาช่วยฉัน เพราะฉะนั้นคุณต้องกินอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าทรมานร่างกายตัวเองนะ ได้ คุณเจียน ฉันท้องแล้ว ท้องมาเกือบหนึ่งเดือน ก็ไม่แปลกที่เราจะไม่รู้ ฉันมีความสุขมาก ฉันนึกว่าชีวิตนี้จะไม่สามารถตั้งท้องได้อีก ฉันคิดไม่ถึงเลยว่า คุณนายเจียน ฉันต้องต้องหาเธอให้พบ ฉันกับลูกจะรอนะ ร่างกายเธอยังอ่อนแอ กินเยอะๆหน่อย เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะนายไม่ใช่เหรอ สามวันหลังจากนี้ฉันส่งเธอกลับ นายพูดอะไรนะ ฉันไม่โกหก งั้นนายมีเงื่อนไขอะไร ในสามวันนี้ขอให้ฉันได้เห็นรอยยิ้มเธอ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายเหรอ ฉันว่ามันยากยิ่งกว่าอะไรซะอีก เอ๊ะ สามวันนี้ขอให้เธอทำกับฉันเหมือนกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง คลิกคลิกคลิก เป็นไงหาพบไหม ไอ พี นั้นได้รับการป้องกันหลายชั้น แต่ละชั้นก็มีความซับซ้อนมาก เหมือนตราป้องกันระดับทหาร อย่าหยุดพยายามต่อไป ตามหาแฮกเกอร์ที่ดีที่สุดต่อไปนะ ไม่ว่าต้องทุ่มเทเงินเท่าไหร่ ก็ต้องหา ไอ พี นี้ให้ได้ บ้านเจนมิ่งเหยียนโมซิเกอร์อ้าย เออ ฉันนี่โง่จังอยากทำเซอร์ไพรส์นายเห็นแท้ๆว่าฉันประเสริฐแค่ไหน เธอกลับไปบ้านจะถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยล่ะ นี่เจียนมิ่งเหยียน ฉันดูถูกตัวเองได้ แต่นายมาดูถูกฉันไม่ได้ อย่ามาทำตัวงี่เง่านะ ฉันจะแสดงให้นายได้เห็นว่าทำตัวงี่เง่าที่แท้จริงเป็นยังไง ทุบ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  <laughs> แบบนี้ก็เรียกทำตัวงี่เง่าเข้าใจไหม ไปอีลงไปจากตัวฉันซะ ไม่ลุกเก่งดีนัก ตีฉันสิ <laughs> เออเออ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะเอ๊ะ ลุกมากินข้าว เจ๊มิ่งเหยียนนายมันไม่เข้าเรื่อง มีผู้หญิงสวยขนาดนี้อยู่ด้วยยังไม่จูบเลย เธอวุ่นวายมาหลายวันก็ควรพอได้แล้ว กลับไปเถอะ แต่ฉันมีแค่จือสวน